มาช่วงปลายปีแบบนี้หลายๆคนมองแบบนี้ ปีหน้าจะต้องมีการยื่นแบบพงดกันแล้ว เอ๊ะมีเรื่องของไอเทมต่างๆที่จะมาใช้หักลดหย่อนเขามีอะไรกันบ้าง วันนี้มาคุยประเด็นนี้กันเลยนะครับ และอยู่กับเราในสายสำหรับประเด็นนี้แล้วนะครับ รองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจประกัน เอส ซี บี และประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทไทยพาณิชย์โปรเทค คุณปรมาศิริมโนลม้ายครับ คุณปรมาศิริสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเฟิร์น สวัสดีค่ะ คุณวิทย์ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ปีนี้
เข้าสู่ช่วงไตรมาสสุดท้ายหลายคนก็เริ่มเตรียมพร้อมนะคะ เพราะว่าเราจะมีสิทธิ์ในการซื้อสินทรัพย์นะคะ เพื่อลดหย่อนภาษีได้ถึงแค่สิ้นปีนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายผลิตภัณฑ์ทีเดียวหลายคนก็เปรียบเทียบกันนะคะ ว่าเอ๊ะกองทุนรวมกับประกันชีวิตเลือกแบบไหนดีมีคำแนะนำไงบ้างคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แน่นอนนะคะ ในช่วงปลายปลายปีแบบนี้นะคะ ช่วงปีนี้ด้วยหลายๆคนคงยุ่ง แล้วก็วุ่นวายเตรียมความพร้อมกันหลายอย่างนะคะ แต่อย่าลืมเรื่องลดหย่อนภาษีนะคะ
อืม
มาถึงช่วงนี้แล้วก็มีความแตกต่างค่ะ เดี๋ยวคุยสักนิดนึงก่อนนะคะ ว่าแต่ละตัวที่ใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ขณะนี้มีอะไรบ้างนะคะ ปีที่แล้วมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะคะ กฎเกณฑ์กติกาตอนนี้เราก็ไม่มี แอล เอ็ม เอฟ แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็มีเป็น เอส เอส เอฟ นะคะ แล้วก็มีตัวอาร์เอ็ม
อืม ไม่มีแอล ที เอฟค่ะ
เอฟ ใช่ค่ะ ที่ ที่สามารถจะเอามาใช้แทนได้นะคะ ตัว เอส เอส เอฟ นี้นะคะ ก็มีผลประโยชน์ทางภาษีนะคะ ที่จะช่วยในการส่งเสริมการออมในระยะยาวนะคะ ซื้อกองทุนแล้วเนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของรายได้ทั้งปี แต่ก็ยังต้องไม่เกิน สองแสน บาทนะคะ ถือครองเป็นระยะเวลา สิบ ปีปฏิทินนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยซื้อปีไหนก็ได้ปีนั้นนะคะ ซื้อขายคืนได้เนี่ยก็หลังจากที่ครบ สิบ ปีนะคะ อาร์ เอ็ม เอฟ อันนี้ก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ที่เป็นกองทุนเพื่อส่งเสริมการออมอีกเช่นกันนะคะ รองรับชีวิตหลังเกษียณนะคะ สำหรับกฎเกณฑ์ใหม่ตอนนี้นะคะ ก็สามารถซื้อกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ ใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ แล้วก็ไม่มีกำหนดขั้นต่ำในการลงทุน ต้องซื้อปีเว้นปีนะคะ อย่างน้อยนะคะ หรือว่าต้องซื้อทุกปีนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยก็ขายคืนได้ตอนที่อายุ ห้าสิบห้า นะคะ แล้วก็ต้องถือครองไม่ต่ำกว่า ห้า ปีนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกองนะคะ ทั้งสองกองนะคะ ทั้งสองการลงทุนในรูปแบบที่สองประเภทการลงทุนที่สามารถทำได้นะคะ คราวนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของประกันกันบ้างนะคะ ว่า เอ๊ะ แล้วประกันมีอะไรนะคะ เพราะว่าก็จะอยู่ในหมวดที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ ก็คือส่งเสริมเรื่องของการออมเช่นกันนะคะ แล้วก็การวางแผนการออมการลดหย่อนภาษีการเกษียณอย่างเป็นระบบนะคะ ในส่วนของประกันเองนะคะ ตอนนี้นะคะ ประกันชีวิตทั่วไปนะคะ ก็ยังลดหย่อนภาษีได้นะคะ หนึ่งแสน บาทนะคะ สำหรับประกันที่มีระยะเวลาคุ้มครอง สิบ ปีนะคะ อันนี้เน้นที่ระยะเวลาคุ้มครองค่ะ เพราะว่าระยะชำระเบี้ยนะคะ อาจจะเป็นกี่ปีก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ระยะคุ้มครองเนี่ยต้องเป็นระยะคุ้มครองที่ สิบ ปีนะคะ ลดหย่อนภาษีได้
ค่ะ
หนึ่งแสน บาทนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในปีนี้นะคะ ประกันสุขภาพค่ะ เพิ่มเติมเพื่อให้ทุกคนได้ดูแลสุขภาพนะคะ ก็ลดหย่อนภาษีได้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็เป็น สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ สองหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยจะรวมอยู่ใน หนึ่งแสน บาทนะคะ ที่เป็นการลดหย่อนภาษีประกันชีวิตในภาพใหญ่ด้วยค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังมีประกันแบบบำนาญค่ะ อันนี้นะคะ คนไทยเข้าสู่สังคมอายุยืนนะคะ เรียกสังคมอายุยืนละกันนะคะ ก็เป็นที่ความต้องการนะคะ ที่เราจะต้องดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะคะ หลังจากช่วงเกษียณ ทำให้ประกันชีวิตแบบบำนาญนะคะ ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่ใช้ลดหย่อนภาษีได้โดยทั้งนี้นะคะ ประกันชีวิตแบบบำนาญเนี่ย ก็เอามาลดหย่อนภาษีได้สูงสุดนะคะ ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี แต่ต้องไม่เกิน สองแสน บาทนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ซื้อประกันชีวิตธรรมดาทั่วไปใช่ไหมคะ สามารถจะซื้อเป็นบำนาญอย่างเดียว สามแสน บาทเลยก็ได้นะคะก็
ค่ะ
หนึ่งแสน มาจากชีวิตปกตินะคะ แล้วก็อีก สองแสน มาจากการลงทุนเรื่องของประกันชีวิตแบบบำนาญนะคะ คราวนี้พอมารวมกันแล้วนะคะว่า เอ้ย มีทั้ง เอส เอส เอฟ ทั้ง อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ ทั้งเรื่องของประกันนะคะ แล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนกบขต่างๆนานานะคะ เบ็ดเสร็จแล้วนะคะ หลายกองทุนแบบนี้นะคะ ทบทวนกันสักนิดนึงนะคะ เผื่อเดี๋ยวบางท่านจะ เอ๊ะ ไปซื้อหลายกองนะคะ แล้วก็ซื้อหลายแบบ อาจจะเกินหรืออาจจะอะไรนะคะ จะได้ช่วยกันวางแผนนะคะ
อืม
บวกกันแล้วนะคะ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กบขนะคะ กองทุนสงเคราะห์ต่างๆนะคะ การออมแห่งชาติ แล้วก็เบี้ยประกันแบบบำนาญนะคะ ต้องไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี แล้วก็ไม่เกิน ห้าแสน บาทด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเภทนะคะ ของทั้งการลงทุน แล้วก็เรื่องของประกันนะคะ ที่สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้ค่ะ
ครับคุณปรมาศิริครับนอกเหนือไปจากเรื่องของหลักเกณฑ์ในการหักลดหย่อนครับผมเชื่อว่าคนที่เขาจะเข้าไปซื้อกองทุนก็ดีประกันก็ดีก็จะบอกว่ามีมิติอื่นๆอะไรบ้างครับที่เราควรจะพิจารณาก่อนที่เราจะเข้าไปซื้อกองทุนหรือว่าซื้อประกันในรูปแบบต่างๆนะครับ
ค่ะ แน่นอนนะคะ เราก็ต้องดูความเหมาะสมนะคะ กับ กับ กับตัวเราก่อนนะคะ ว่า เอ๊ะ ตอนนี้เราจะออมระยะยาว เราจะออมกันได้ทุกปีไหมนะคะ การถือครองไปจนถึงอายุ ห้าสิบห้า นะคะ แล้วก็เรื่องอื่นๆที่ ที่เข้ามามีบทบาทนะคะ ในส่วนของประกันชีวิตเองนะคะ วันนี้เนี่ย เอ่อ ถ้าคิดว่าจะเลือกผ่าน เอ่อ ลดหย่อนภาษีนะคะ ผ่านการประกันชีวิต ก็มีความหลากหลายให้เลือกเช่นกันนะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นเน้นเรื่องของความคุ้มครองนะคะ หรือว่าเน้นเรื่องของการออมนะคะ ถ้า ถ้าจะให้แนะนำนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ การออมนะคะ ที่ให้การออมแล้วก็ความคุ้มครองไปถึง สิบหก ปีนะคะ แล้วก็ชำระเบี้ยหรือว่าออมกันอยู่เนี่ยประมาณ หก ปี อันนี้เอาไปลดหย่อนภาษีได้เพราะเกิน สิบ ปีนะคะ ขณะเดียวกันนอกจากจะได้ผลประโยชน์จากการออมแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีผลประโยชน์จากการคุ้มครองโรคร้ายแรงเข้ามาด้วยเป็นต้นนะคะ ทำให้เราได้ออมด้วย ได้ลดหย่อนภาษีด้วยนะคะ ได้ความคุ้มครองโรคร้ายแรงเข้ามาด้วย แล้วถ้าไม่มีการเรียกร้องสินไหมเรื่องของโรคร้ายแรง คือเราไม่เป็นอะไรเลยนะคะ เบี้ยประกันของโรคร้ายแรงเนี่ยได้คืนกลับไปด้วยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นแง่มุมนะคะที่เราสามารถจะมองหาได้ว่า เอ๊ะ วันนี้เราใช้กองทุนนะคะ เราใช้ประกันเข้ามานะคะ ในการลดหย่อนภาษีแล้วเนี่ยมีอะไรอีกที่เราอยากจะได้จากนั้นนะคะ เรื่องของความคุ้มครอง เรื่องของผลประโยชน์จากการออมนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผลประโยชน์ก็ไม่น้อยหน้าการลงทุนอื่นๆนะคะ แล้วก็ผลประโยชน์เรื่องของความคุ้มครองทางด้านสุขภาพโรคร้ายแรง ซึ่งเอามาลดหย่อนภาษีได้เช่นกันค่ะ อันนี้ก็เป็นแง่มุมที่ที่น่าสนใจนะคะ
ค่ะ ทีนี้เราควรคิดถึงหรือว่าคำนึงอะไรเป็นพิเศษไหมคะในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ในการลดหย่อนภาษีเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีความต้องการหลักเนี่ยคือการลดหย่อนภาษีแต่ว่าเอ๊ะอาจจะลืมกลับมาดูเป้าหมายหรือเปล่าว่าเอ๊ะเราต้องการความคุ้มครองมากกว่าหรือว่าต้องการเพิ่มเวลมากกว่ามีมีคำแนะนำยังไงบ้างไหมคะ
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องวางแผนนิดนึงนะคะ หลายๆท่านที่ฟังอยู่นะคะ ก็คงจะมีการซื้อตัว อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ เพราะว่าซื้อกันมาตลอดต่อเนื่องถูกไหมคะ แล้วก็ซื้อเรื่องของ เอส เอส เอฟ ปีที่แล้วก็สนุกสนานกันดีนะคะ เป็น เป็นอีกหนึ่งความฮือฮา แล้วก็ปีนี้ก็หลายท่านอาจจะเริ่มวางแผนซื้อกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ยเราก็มองว่าขณะนี้ส่วนของการออมนะคะ ส่วนของการลงทุนเนี่ยเรา เราอยู่ในจุดไหนแล้วนะคะ เราจะกระจายความเสี่ยงนะคะ แล้วก็กระจายเรื่องของการออมการลงทุนอย่างไร ส่วนเท่าไหร่นะคะ ที่เราต้องการจะสร้างเป็นความคุ้มครองด้วยนะคะ เพื่อว่าถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราจะมีความคุ้มครองก้อนนี้เข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กึ่งกึ่งการจะจัดพอร์ตเลยทีเดียวนะคะ รวมทั้งเรื่องของความคุ้มครองในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะคะ เราก็สุขภาพ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเราคงไม่อยากจะต้องไปเอาเงินออมของเราออกมานะคะ หรือว่าต้องไปขายกองในวันที่ยังไม่ครบกำหนดเลยนะคะ ทำให้เสียสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเตรียมความพร้อมเรื่องของความคุ้มครองสุขภาพ ความคุ้มครองโรคร้ายแรงด้วย เกิดอะไรขึ้นเอาผลประโยชน์ตรงนี้ไปใช้นะคะ โดยไม่ต้องมาแตะเงินออมของเราที่เตรียมเอาไว้เพื่อการลดหย่อนภาษี ที่มีเงื่อนไขการถือครองที่ชัดเจนเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ผลประโยชน์ครบถ้วนกระบวนความค่ะ
ครับคุณปรมาศิริครับที่เราพูดกันส่วนใหญ่คงจะเป็นเรื่องการหักลดหย่อนสำหรับบุคคลธรรมดาเช่นภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งทีนี้สำหรับนิติบุคคลนะครับคุณปรมาศิริมีข้อแนะนำอะไรเป็นพิเศษเรื่องเกี่ยวกับการหักลดหย่อนจากกองทุนแล้วก็ประกันบ้างไหมครับ
ค่ะ เอ่อ สำหรับนิติบุคคลนะคะ หลายบริษัทหลายองค์กรนะคะ ซื้อเราเรียกว่า employee benefit นะคะ หรือว่าประกันสวัสดิการให้กับพนักงานนะคะ
อืม
เพื่อจะดูแลความคุ้มครองชีวิตพนักงาน ดูแลเรื่องของสุขภาพพนักงานนะคะ หลายองค์กรตอนนี้ก็ เอ่อ กระตือรือร้นเรื่องของการดูแลสวัสดิภาพต่างๆเหล่านี้ให้กับพนักงานเป็นพิเศษในช่วงเวลายากลำบากแบบนี้นะคะ ประกันชีวิตหรือว่าประกันต่างๆนะคะ ที่องค์กรทำให้กับพนักงานเนี่ย เอาไปใช้ลดหย่อนค่าใช้จ่ายได้นะคะ ถือเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ของบริษัทของห้างร้านนั้นๆนะคะก็สามารถจะใช้เป็นการหักลดค่าใช้จ่ายได้นะคะเป็นหนึ่งในค่าใช้จ่ายที่เอาไปหักลดได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้เวลาที่จะต้องไปเตรียมพวกเอกสารต่างๆนะคะมาให้พร้อมนะคะเพื่อจะไปลดหย่อนภาษีขององค์กรเราด้วยนะคะเพื่อจะไปหักค่าใช้จ่ายขององค์กรเพราะฉะนั้นประกันที่บริษัททำให้กับพนักงานนะคะใช้ลดภาษีในมุมของการหักเป็นค่าใช้จ่ายได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ทิ้งท้ายค่ะอยากฝากอะไรให้กับคุณผู้ชมบ้างคะในการเลือกผลิตภัณฑ์ลดหย่อนภาษีช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่เรียนไปนะคะเริ่มจากการวางแผนค่ะสำรวจก่อนนะคะปีที่ผ่านมาเรายุ่งเราชุลมุนเราเตรียมตัวกับหลายๆอย่างตอนนี้เนี่ยก็เตรียมตัวในการเปิดประเทศแล้วด้วยนะคะก็คงจะต้องเตรียมเรื่องธุรกิจเรื่องของหน้าที่การงานเราที่จะกลับมาอย่าลืมเรื่องลดหย่อนภาษีนะคะเอามาดูว่าปีนี้เราลงทุนอะไรไปบ้างแล้วนะคะซื้อประกันไปครบสิทธิ์หรือยังนะคะเพราะว่าลดกันที
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะตามตามเกณฑ์ภาษีที่เราได้รับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการไปเก็บเอกสารมานะคะเพื่อความไม่ฉุกเฉินนะคะมาวางแผนดูนะคะว่าขาดอะไรเพิ่มอะไรนะคะแล้วก็มีส่วนของทั้งเรื่องของความคุ้มครองทั้งเรื่องของการออมทั้งเรื่องของประกันสุขภาพทั้งเรื่องของบำนาญนะคะเราจัดหมวดของเราให้เรียบร้อยแบ่งกองจากนั้นนะคะลองเข้าไปดูประกันที่เหมาะสมกับเรานะคะที่ที่เราสนใจเป็นพิเศษนะคะก็วางแผนแต่เนิ่นๆเพราะยังไงเหลือเวลาอีกแค่สองเดือนแล้วนะคะไม่กี่อาทิตย์แล้วนะคะก็ก็จะถึงเวลาสิ้นปีแล้ว โดยที่นี้นะคะทางไทยพาณิชย์เองนะคะเราก็ยินดีให้บริการนะคะสามารถหารือได้ในทุกสาขาเลยนะคะหรือว่าถ้าฉุกเฉินขึ้นมานะคะคิดขึ้นมาได้ตอนนั้นอาจจะเอ๊ะทำยังไงดีนะคะตอนนี้เนี่ยประกันเรื่องของการออมนะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุนะคะก็สามารถที่จะซื้อผ่านอินเทอร์เน็ตหรือว่าซื้อผ่านออนไลน์ได้ด้วยนะคะสามารถเข้าไปซื้อประกันออมทรัพย์ลดหย่อนภาษีผ่าน เอส ซี บี Easy นะคะหรือว่าช่องทาง Digital Broker ของเรานะคะที่ต้องเปิดเพิ่งเปิดตัวนะคะทั้งนี้นะคะเพิ่มอีกนิดนึงนะคะถ้าทำประกันให้กับคู่สมรสของเรานะคะที่ไม่ได้มีการยื่นลดหย่อนภาษีนะคะก็เอาเบี้ยประกันลดหย่อนภาษีได้ด้วยเช่นกันนะคะในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทรวมทั้งประกันสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะก็สามารถเอาไปใช้ลดหย่อนภาษีด้วยเพราะฉะนั้นวางแผนให้ครบค่ะแล้วก็ใช้สิทธิ์ของตัวเองให้เต็มที่เลยนะคะก็ฝากเอาไว้ค่ะ
อืม
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
คุณปรมาศิริค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเฟิร์นขอบคุณนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ
หลักๆแล้วนะคะ เวลาเราใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีก็ต้องคำนวณด้วยนะคะว่าในเรื่องของสิทธิ์ลดหย่อนของเราอาจจะไม่ได้เต็มสิทธิ์นะคะ ก็ต้องคำนวณก่อนว่าเราได้สิทธิ์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแต่ละผลิตภัณฑ์ได้รับสิทธิ์ไม่เท่ากันนะคะ บวกกับต้องดูด้วยว่าความต้องการของเราคืออะไรแน่นะคะ ถ้าต้องการเพิ่มเวลนะคะ เอส เอส เอฟ อาร์ เอฟ อาจจะตอบโจทย์มากกว่า ถ้าต้องการความคุ้มครองนะคะ แล้วก็ความมั่นคง ประกันน่าจะตอบโจทย์กว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันบำนาญประกันชีวิตหรือว่าประกันสุขภาพด้วยนะคะ ก็ฝากเอาไว้ในช่วงเวลาสิ้นปีแบบนี้จะได้รีบซื้อผลิตภัณฑ์กันในช่วงที่ก่อน วันทำการสุดท้ายนะคะ เพราะว่ามีหลายคนชอบไปซื้อเร่งๆวันทำการสุดท้ายบางทีเนี่ยโอ้โหระบบมีปัญหาก็วุ่นวายพอสมควรเลยค่ะพี่วิทย์คะ
นะเป็นข้อแนะนำที่ดีมากนะครับเพราะหลายคนคือจะไปเริ่มนะครับกรอกภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ยไปอีกปีหนึ่งแล้วนั่นมีความหมายว่าถ้าท่านต้องการจะซื้อเพื่อมาหักลดหย่อนมันไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นจะดีมากนะครับเตรียมการในการกรอกภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งตั้งแต่ปลายปีนะครับหากว่ามันไม่ทันท่านจะได้มีเวลาในการที่จะเติมไอเทมหักลดหย่อนกันได้ด้วยสามารถบริหารได้ทันเพราะท่านจะพอรู้ประมาณการแล้วว่ารายรับในช่วงเดือนที่เหลือน่าจะเป็นเท่าไหร่ก็จะเป็นวิธีการในการที่จะช่วยนะครับบริหารจัดการเรื่องของภาษีกันด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ